สวัสดีค่ะ พี่มากิเอง เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปส่องไข่เชื้อให้ดูนะคะว่าเป็นตัวหรือเปล่านะคะ เจ้าของฟาร์มบอกส่งมาได้เลย พี่กีได้ไข่สีสีพวกนี้มาตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ แล้วก็เข้าตู้มาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ 21 แล้วนะคะ 19 20 21 อยู่ตู้มา 13 วันแล้ว เลยกำหนดในการเช็คไข่มานิดนึงนะคะ อยู่ตู้มา 13 วันแล้ว ขออนุญาตให้ดูว่ามีเชื้อหรือเปล่า เท่าที่ส่อง step แรกมีหมดเลยนะ เห็นไหมเนาะโอเค หามุมก่อนค่ะ ขอใช้ไฟฉายของมือถือนะคะ นี่ดำๆนะคะ คิดว่ามีตัวมีเชื้อแน่นอน รอฟักเลย จะฟักวันที่ 29 นะคะ สีฟ้าๆนี้เป็นไข่อีสเตอร์ค่ะ อีสเตอร์นะคะ อันนี้ก็น่าจะมีตัวนะคะ แข็งๆแล้วดำแล้วนะคะ ใบที่ 2 ใบที่ 3 อีสเตอร์ค่ะ เห็นไหมคะ แข็งค่ะนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นตัวนะจ๊ะ อีสเตอร์ใบที่ 4 ค่ะ นะคะ คิดว่าเป็นตัวนะ เดี๋ยว 29 จะฟักค่ะ ต่อไปเป็นโอลีฟ 4 ใบ อุ้ย โอลีฟ 4 ใบ โอลีฟดูยากนิดนึง เปลือกเขาจะสีเขียวนะคะ ก็คิดว่าเป็นมีตัวนะ ดูจากภาพอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ คือมันไม่เป็นน้ำไหลวิ่งไปวิ่งมานะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้พอเห็นเงาๆนะคะ เห็นไหม นี่ก็เป็นแข็งนะคะ คิดว่ามีตัวจ้า โอลิฟใบที่ 3 ไข่สีเขียว อันนี้ก็น่าจะมีตัวนะคะ โอลิฟใบที่ 4 อันนี้น่าจะลุ้นๆ เห็นไหมคะ แข็งนะ หวังว่าจะมีตัวเกิดนะคะ 29 พบกันนะ แล้วก็พี่กีสั่งได้ไข่ฟรีมา 2 ใบค่ะ เกิด 29 เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนะ โห ถ้าเป็นตัวหมด ฟาร์มนี้สุดยอด ไข่เชื้อทุกใบนะคะ โอเค นี่ก็เป็นตัวค่ะ โอเคนะ ก็จากฟาร์มนี้นะคะ พี่กีได้มา 10 ฟองค่ะ หวังว่าจะเกิดทุกตัวเลยนะ ส่ง report ให้กับเจ้าของฟาร์มค่ะ ขอบคุณมากค่ะ